สวัสดีเด็กๆชั้นป .ห้า ทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆหลายคนนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้เข้าร่วม เนาะไม่ได้เดินทางมาที่โรงเรียนนะคะ เนื่องจาก สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โอเค เด็กๆคะวันจันทร์เราหยุดเนาะคุณครูก็ได้ทำงานติดไปด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบหก นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เรียนทำสอง สองหน้า นะคะ วันที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเก้า ในวันนี้นะคะ สำหรับใบงานของวันจันทร์เราก็ทำด้วยนะคะ ใบงานของวันจันทร์นั้นเกี่ยวกับเรื่องคำสรรพนามค่ะ คำสรรพนามที่คุณครูให้หนูมานี้เรื่องนะคะคือคำสรรพนามบุรุษที่สามทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้ค่ะคุณครูบอกให้หนูเนี่ยเลือกสรรพนาม he she it และ they มาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องใช่ไหม เราจะรู้ได้ยังไงนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงเราดูคำแรก ของประโยคกันนะคะ คุณครูจะมีประโยคมาให้หนูนะคะอยู่ ฝั่งซ้ายนะคะส่วนฝั่งขวาหนูจะต้องเอาคำสรรพนามเนี่ยแปลง นะคะดู ดูคำนามนะคะคำที่ขึ้นต้นประโยคเนี่ยเป็นคำนามทั้งหมดเลย นะ คำนามทั้งหมดเลยนะคะ หนูดูคำนามเสร็จแล้วหนูก็แปลงคำนามให้เป็นบุรุษที่สาม แปลงยังไงดูนะคะ The books เป็นหนังสือหนังสือเป็นสิ่งของ The books มีจำนวนมากกว่าหนึ่งเล่มนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ they นะคะ เราจะใช้ they นะคะ กับจำนวนสิ่งของที่มีมากมายและจำนวน คนด้วยนะคะ คน อ่ะโอเคข้อที่สอง the girl เด็กผู้หญิงคนนั้น is small เด็กผู้หญิงคนนั้นตัวเล็กค่ะ เด็กผู้หญิงคนนั้นนะคะเราจะใช้ สรรพนามบุรุษที่สามคำว่าอะไร หล่อนใช่ไหมคะหล่อนก็คือ she นั่นเองค่ะ she is small เด็กผู้หญิงคนนั้นตัวเล็ก หล่อน ตัวเล็ก หนังสือเล่มใหญ่ พวกมันเหล่านั้นน่ะพวกเขานั่นแหละหนังสือพวกนี้นะ เล่มใหญ่นะคะต่อไปข้อที่สาม the boy เด็กผู้ชายคนนั้นนะคะที่ถูกกล่าวถึง is fat อ้วนนะคะ เป็นเด็กผู้ชายอ้วน เด็กผู้ชายเราจะใช้สรรพนามบุรุษที่สามว่า ว่า he นั่นเองค่ะ He is fat นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ The trees ต้นไม้จำนวนมากมายเหล่านั้นเนี่ยมันสูงค่ะ มีจำนวนมากนะคะ ข้อนี้เราจะต้องใช้อะไรคะ They นะคะ ไปค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ The hat is new. The hat คำนามเป็นหมวก หมวกใบนั้นน่ะ มีใบเดียวนะ is new เป็นหมวกใบใหม่ มันคือหมวกใบใหม่ ข้อนี้ก็จะต้องใช้สรรพนามบุรุษที่สามคำว่า it นะคะ ข้อที่หก The elephant is big. ช้างตัวนั้นตัวใหญ่ค่ะ แน่นอนค่ะ มันตัวใหญ่ It is big. The nurse is beautiful. นางพยาบาล สวยนะคะ นางพยาบาลเป็นคนที่สวยงามมากเลย หล่อนเป็นคนสวยค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ นางพยาบาล ถ้าเป็นผู้ชายเราจะเรียกว่าบุรุษพยาบาลค่ะ ข้อนี้เราก็คือสรรพนามบุรุษที่สามคำว่า she นะคะหล่อนสวย ไปข้อที่แปด The policeman is strong. The policeman นะคะ เป็นตำรวจค่ะ คุณตำรวจ is strong นะคะ แข็งแกร่ง ส่วนใหญ่ตำรวจก็จะต้องเป็นผู้ชายนะคะ เขาแข็งแกร่งนะคะ He is strong. อย่าลืมนะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่นะ ข้อที่เก้าค่ะ The teacher is pretty. The teacher is pretty. คุณครูน่ารักค่ะ คุณครูน่ารักนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงค่ะหล่อนเป็นคนน่ารักนะคะ และข้อที่สิบ The footballer is strong. The footballer คือนักฟุตบอลนะคะ แข็งแกร่ง นักฟุตบอลก็จะต้องเป็น he นะคะเขาผู้ชายค่ะ ยังไงกันบ้างคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยเนาะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในวัน อุ๊ยขอโทษค่ะ <laughs> ลืม หน้าที่วันที่ ยี่สิบเก้า อีกนิดเดียวค่ะนี้ง่ายมาก เขาบอกให้ในขีดเส้นใต้คำคุณศัพท์ให้ถูกต้องค่ะ คำคุณศัพท์นะคะก็ ครูจะยกประโยคเมื่อหน้าที่แล้วมาเลยหมดเลยนะคะคำคุณศัพท์คือทำหน้าที่ขยายคำนามนะคะเด็กๆ อย่างเช่น ใหญ่ เล็ก อ้วน สูง ใหม่ สวยงาม แข็งแกร่ง น่ารัก อันนี้คือคำคุณศัพท์ทั้งหมดเลยนะคะ The books ตัวนี้เป็นคำนาม are เป็นคำกริยา Big ตัวนี้คือคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ Small ก็จะเป็นคำคุณศัพท์นะคะ เนื่องจากว่าต้องไปขยายคำนามทำหน้าที่ขยายคำนามค่ะว่าคนนี้คนนั้นอันนี้อันนั้นมันเป็นยังไง อ้วนเตี้ย สูงต่ำดำขาวเก่าใหม่ ใหญ่เล็ก นี่นะคะผมก็ขีดเส้นใต้ไปนะ คุณครูไฮไลท์ให้หนูก็ขีดเส้นใต้แบบนี้ปึ๊บชึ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 บง่ายนะ โอเคนะคะทำได้เนาะทำได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ